สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารโบราณชิ้นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆ จากยุควลรัฐเลยค่ะ ค้นพบที่กัวเตี้ยนเมื่อปี 1993 ชื่อว่าไท่อี้เชิงสุย หรือมหาเอกกำเนิดน้ำค่ะ
ครับผม
คือเอกสารชิ้นนี้นำเสนอภาพการกำเนิดจักรวาลที่แบบจุดประเด็นคำถามสำคัญเลยนะคะว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นเรื่องของเทพเจ้า หรือว่าเป็นปรัชญาธรรมชาติวิทยา
ใช่ครับ ประเด็นหลักๆ เลยเนี่ยมันอยู่ที่การตีความคำสำคัญสองคำ คือคำว่าไท่อี้หรือมหาเอก กับเสินหมิง คือคำพวกนี้ปกติเราก็จะนึกถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าอะไรแบบนั้นเนาะแต่พอมาดูในบริบทของไท่อี้เชิงสุยจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีความหมายจะเป็นนามธรรมกว่านั้น แล้วก็อิงกับธรรมชาติมากกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ
งั้นเป้าหมายที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือการสำรวจมุมมองที่ว่าไท่อี้เชิงสุยเนี่ยนำเสนอจักรวาลวิทยาแบบธรรมชาติวิทยา โดยอาจจะแยกแนวคิดทางศาสนาออกไปใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่คำว่าเสินหมินกันก่อนดีไหมคะ เพราะปกติคำนี้ก็จะถูกเข้าใจว่าเป็นเทพเจ้าหรือพลังศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ นั่นคือความเข้าใจแบบทั่วไปเลย แต่ว่ามันมีเหตุผลที่น่าสนใจที่อาจจะทำให้เราต้องคิดใหม่ คือในบริบทของไท่อี้เฉิงสุย ดูเหมือนว่าเสินหมิงเนี่ยน่าจะหมายถึงคู่ตรงข้ามที่เป็นธรรมชาติสองสิ่ง มากกว่าจะเป็นพลังเดียวหรือเทพองค์เดียว
โห น่าสนใจค่ะ แล้วมีหลักฐานอะไรสนับสนุนแนวคิดนี้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ ดูที่ลำดับการกำเนิดในตัวเอกสารเองเลยครับ เริ่มจากไท่อีก็คือหนึ่งสิ่งเนาะแล้วก็น้ำอีกหนึ่งสิ่ง แล้วก็ฟ้าดินอันนี้สองสิ่ง แล้วถัดมาก็เป็นเสินหมิง ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แล้วต่อด้วยยินหยางก็คือสองสิ่ง แล้วก็สี่ฤดูก็เป็นสี่สิ่ง
อ๋อ 1 1 2 dot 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 2 4
ใช่ครับ เห็น pattern ตัวเลขไหมครับ 1 1 2 dot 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 2 4 ถ้าเสินหมิงเป็น 2 สิ่ง มันจะลงล็อกกับรูปแบบนี้พอดีเป๊ะเลย
จริงด้วยค่ะ มันดูมีตรรกะในตัวลำดับเองเลยนะคะ
ครับผม แล้วยังมีอีกนะครับ ในจารึกมีวลีหนึ่งบอกว่า เสินและหมิงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเขาใช้คำว่าเซียง ที่แปลว่าซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็ชี้ชัดเลยว่าต้องมีสองอย่างถึงจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้
อืม
นอกจากนั้นเนี่ย สิ่งอื่น ๆ ในลำดับการกำเนิดอย่างฟ้าดินหยินหยางสี่ฤดู พวกนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่สนับสนุนว่าเสินหมิงคือคู่ธรรมชาติ
มีครับ มีการเทียบเคียงที่น่าสนใจ คือเราอาจจะเทียบเสินหมิงกับคู่ของฮุ่ยหมิง ที่แปลว่าความมืดและความสว่าง ซึ่งคู่นี้ปรากฏในตำราอื่นอย่างหวางตี้ซื่อจริง ในลำดับที่คล้ายๆกันเลย คือฮุ่ยหมิงแล้วต่อด้วยหยินหยาง
อ๋อ เหมือนกับเสินหมิง แล้วต่อด้วยหยินหยางในไท่อี้เชิงสุยเลยล่ะคะ
ใช่ครับ มันคล้ายกันมากจนทำให้น่าคิดว่าเสินหมิงอาจจะหมายถึงคู่ตรงข้ามเชิงธรรมชาติแบบนั้น คือหมิงก็คือความสว่าง ส่วนเสินเนี่ยในบริบทปรัชญาบางทีมันก็เชื่อมโยงกับความลึกลับหรือสิ่งที่หยั่งไม่ถึง คล้ายๆกับความมืดหรือคุย
โก พอตีความแบบนี้ภาพรวมมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นจริง ๆ ด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าเสินหมิงอาจจะไม่ใช่เทพเจ้าไปแล้ว แล้วตัวไทอีที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยล่ะคะคำนี้ก็มักจะถูกโยงกับเทพเจ้าสูงสุด หรือดาวเหนืออะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคำว่าไทอีเนี่ยมีรากฐานมาจากลัทธิความเชื่อ หรือการบูชาเทพเจ้าในยุคนั้นจริง ๆ ครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งในไท่อี้เชิงสุยก็คือ ดูเหมือนว่าผู้เขียนเขาจงใจถอดลักษณะความเป็นเทพออกไป คือถอดความเป็นบุคคล ถอดเจตจำนงออกไปจากไทอีทำให้มันกลายเป็นเหมือนหลักการที่เป็นนามธรรม คล้ายๆกับเต๋าในเหลาจื่อมากกว่าครับ
อ๋อ หมายความว่าเขาอาจจะยืมคำศัพท์เดิมที่คนคุ้นเคย แต่ว่าใส่ความหมายใหม่ในเชิงปรัชญาเข้าไปแทน
น่าจะเป็นแบบนั้นเลยครับ สังเกตจากคำอธิบายในจารึกเองก็ได้ อย่างเช่นที่บอกว่า ไทอีเก็บกักอยู่ในน้ำ โคจรไปตามฤดูกาล เป็นมารดาแห่งสรรพสิ่ง เป็นบรรทัดฐานแห่งสรรพสิ่ง ทั้งหมดนี้มันเป็นการอธิบายกลไก การทำงาน หรือคุณสมบัติที่เป็นธรรมชาติมากๆ ไม่มีการพูดถึงเจตนา การสั่ง การดลบันดาล หรือบุคลิกแบบเทพเจ้าเลย
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดสำคัญในเต๋าอย่าง อูเหวย คือการไม่กระทำหรือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และจื้อหลาน คือความเป็นไปเองตามธรรมชาติ ซึ่งก็เน้นกระบวนการที่เป็นธรรมชาติ ปราศจากการแทรกแซงโดยเจตนา ไม่ว่าจะเป็นของมนุษย์หรือเทพก็ตาม
แสดงว่าไทอี้เชิงสุยนี่ก็ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มความคิดที่ใหญ่กว่าในยุครณรัฐตอนนั้นเลยสิคะ
ใช่เลยครับ มันสะท้อนกระแสที่นักวิชาการเรียกว่าการลดทอนความขลัง หรือ demystification คือความพยายามที่จะอธิบายโลก อธิบายจักรวาลด้วยหลักการที่เป็นเหตุเป็นผล เป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งเราก็พบแนวคิดคล้ายๆ กันนี้ ในงานเขียนสำคัญอื่นๆ อย่างเหลาจื่อ หรือตำราที่ขุดพบมาด้วยกันอย่างเฮิงเซียน ด้วยครับ
นึกถึงแนวคิดจือเชิง หรือการกำเนิดเองที่มีในตำราอื่นเหมือนกันนะคะ ที่อธิบายว่าสิ่งต่างๆ มันเกิดขึ้นเองตามกระบวนการของมัน ไม่จำเป็นต้องมีใครมาตั้งใจสร้าง
ถูกต้องครับ ใช่เลย แนวคิดนั้นก็สนับสนุนมุมมองนี้เหมือนกัน แล้วก็ไท่อี้เชิงสุยยังมีอีกจุดที่น่าสนใจนะครับ คือการเน้นเรื่องฟั่นฝู
ฟั่นฝูคืออะไรคะ
มันคือการกลับไปช่วยเหลือครับ หมายถึงความสัมพันธ์ที่มันเกื้อกูลกัน พึ่งพากันระหว่างขั้นตอนต่างๆ ในการกำเนิด อย่างเช่น น้ำที่เกิดจากไทอีใช่ไหมครับ แต่พอน้ำเกิดขึ้นมาแล้ว น้ำก็กลับไปช่วยไทอีในการก่อกำเนิดฟ้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อแหม่เป็นวงจรที่พึ่งพากัน
ใช่ครับ ไม่ใช่ลำดับชั้นแบบบนลงล่างอย่างเดียว ซึ่งมันต่างจากภาพในตำราอื่น ๆ บางเล่ม ที่ดูจะเป็นลำดับขั้นที่เคร่งครัดกว่า ลักษณะแบบนี้มันก็ดูจะสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยง พึ่งพาอาศัยกันที่เราเจอในเหล่าจือเหมือนกันครับ
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกของเราในวันนี้ก็เหมือนจะชี้ให้เห็นว่า ถึงแม้ไท่อี้เชิงสุยจะใช้คำศัพท์ที่อาจจะมีรากมาจากแวดวงศาสนาหรือความเชื่อเดิมๆแต่เนื้อหาในตัวบทเนี่ยกลับตีความคำเหล่านั้นใหม่ในเชิงที่เป็นนามธรรม แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของความคิดเชิงปรัชญา การใช้เหตุผลในสังคมจีนยุควลรัฐได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ครับผม และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะครับว่า การที่เราลองมาตีความคำโบราณเหล่านี้ใหม่ในมุมมองแบบนี้ มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างปรัชญาจีนยุคแรกเริ่ม กับความเชื่อและศาสนาในยุคนั้นไปได้มากน้อยแค่ไหน บางทีการแบ่งแยกที่มันชัดเจนมากๆ ระหว่างปรัชญากับศาสนาเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงของพัฒนาการทางความคิดในโลกยุคโบราณเสมอไปก็ได้นะครับ น่าคิดทีเดียวครับ